ครับผมวันนี้ก็ จะมาแนะนำสูตรง่ายๆนะครับ รับรองว่าไม่แห้วนะฮะรอดแห้วทุกงานแล้วก็ได้ตัว ถ้าสมมุติว่ามีคู่แข่งหรือว่ามีน้าๆที่เหยื่อเด็ดๆอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยววันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยว แนะนำนะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำครับอันนี้ผมจะใช้เหยื่อ เป็นลำข้าวหอมมะลิสดนะครับ ประมาณอันนี้น่าจะประมาณ9ขีดนะครับ9ขีดแต่ ส่วนมากผมจะไม่ตวงนะครับผมได้เท่าไหร่ก็ใส่ไป อันแรกใส่ลงไปนะครับ ลำนะครับอันดับแรกคือลำข้าวหอม ลำสดนะครับ หรือบางท่านถ้าถนัดลำคั่วก็ลำคั่วได้นะครับ แต่ ผมอยากจะเก็บนานๆนะฮะ บางทีตกไม่หมดก็ได้เก็บหลายๆวัน อันดับ2ครับ เป็นลุ่งปลานิลนะครับลุ่งปลานิล นะฮะอันนี้ลุ่งปลานิลนะครับ1ถุง ก็จะใส่ไปเลยนะครับ ลุ่งปลานิล1ถุง นะครับ แยมโลครับ แยมโลนี่ก็แปลกนะฮะบางวันซื้อ ราคาเท่ากัน25 บาทแต่บางวันนี้ ได้น้อยมากแต่วันนี้ได้เยอะครับหนาตึ๊บเลย เป็นแยมโลผสมนะครับ มีทุกกลิ่นนะครับ รวมมิตรแยมโลนะฮะ แล้วก็จะมาเป็นขนมปัง ขาวธรรมดาครับผม1ถุง นะฮะ สูตรนี้ตกที่แม่น้ำธรรมชาติหรือว่าจะเป็นบ่อเหมาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับ เป็น ลำสดหนึ่ง เขาเรียกอะไรเนี่ย ของ ลุง ปลานิลนะครับลุงปลานิล สูตร2นะครับ <coughs> ซอง20 บาทเหมือนกัน นะฮะก็ ลุงนี้ผมจะใช้อยู่2ตัวนะครับ มันจะมีส่วนผสมของลำแล้วก็ขนมปังนะฮะ ซึ่งใส่เพิ่มความหอม แล้วพระเอกของงานนะครับถุงละ20 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็คือพระเอก นะฮะ พระเอกนี้จะเป็นชิปมะขวิดนะครับ อันนี้เป็นชิปที่ยังไม่ผสมนะฮะผมแนะนำว่าให้ใส่ครึ่งเดียว นะครับให้ใส่สักประมาณ ครึ่งหนึ่ง เพราะถ้าใส่เยอะมันกลิ่นมันจะแรงไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ใส่สักครึ่งนึงนะฮะกะว่าครึ่งเดียว ไม่ให้กลิ่นมันแรงจัดมาก ปลาตาม หมายตามธรรมชาติ จริงๆถ้านานาที่ไม่อยากจะ ให้ปลาตะเพียนมากวนมากก็ผมไม่แนะนำให้ใส่ ไฮเกรดมากนะครับพอใส่ไฮเกรดเข้าไปแล้วตะเพียนกวนผม ปวดหัวกับตะเพียนมาก <laughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรนะมะพร้าว อบแห้งนะครับกากมะพร้าวอบแห้ง ผมจะใส่ประมาณ2 หยุบมือนิดๆนะครับ2 หยุบมือนิดๆไม่เยอะอันนี้คือจะช่วยในการแตกตัวของเหยื่อนะครับ ก็เอาไปปั่นได้เลยผสมเข้ากันเสร็จ เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ถุงหมักไว้ ไล่อากาศออกให้หมดใช้ตกได้ประมาณ ถ้าตกพยายามผสมทีละน้อยครับผสมน้ำทีละน้อยตกไปเรื่อยๆอันนี้จะสามารถตกได้เป็น หลายน้ำเลยครับ งบประมาณทั้งหมดนี้ที่ผมผสมวันนี้คือ125 บาทครับ ถือว่าไม่แพงครับ ตกได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะฮะแล้วก็ใช้ตะกร้อเบอร์เล็กๆนะฮะไม่แนะนำตะกร้อใหญ่ยิ่งใหญ่มากปลายิ่งระแวงแล้วก็ปลาจะกินช้าลงถ้าใส่ประมาณนี้มันจะได้นานแล้วก็นานขึ้นนะครับ อ่ะฝาก เดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา <laughs> เหยื่อ อันเนี้ยไปตกให้ดูอ่ะไปดูกันครับผมไป ครับผมก็ได้เวลามาทดลองเหยื่อที่เราทำกันนะครับ นี่ผมแพ็คใส่ถุงมาเป็นอย่างดีเลย ซีลมาเรียบร้อย หมักไว้2 คืนนะครับ มาดูหมายกันครับวันนี้หมาย วันนี้เรามาที่คลองบางปลานะครับ หมายนี้ผมไม่เคยมาแล้วก็เห็นนะเขาบอกว่าพอจะมีตัวนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาลอง นะฮะ วันนี้เอาเบ็ดมา5 คันนะครับผม ใช้ตะกร้อ เบอร์2เบ็ดชินุ 0.8 นะครับ หมายนี้ก็ ไม่แน่ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับแต่ก็เห็นปลาขึ้นน้ำดีผมก็เลยจอด ขับรถผ่านมาเจอพอดีครับ เดี๋ยวถ้า มีแต้มมีไซส์ยังไงถ้าปลาสวยเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ เผื่อนะท่านใดจะสนใจมาที่นี่แล้วก็บรรยากาศมันโล่งครับจอดรถสะดวกสบายอยู่ข้างถนน ก็คืออากาศร่มรื่นครับ ไปดูกันครับผมมาดูวิธีผสมเหยื่อครับ เหยื่อผมก็ผสมไม่ยากครับผม นี่ครับก็แค่แกะถุงนะฮะ แกะถุงแล้วก็ เอาน้ำที่หมายนะฮะ น้ำที่หมายผสมได้เลยนะครับผม แค่นี้ครับไม่ได้ยาก รอบนี้ผมจะไม่ทำให้เหยื่อมันละเอียดมากนะครับปกติจะเป็นผงเลย คือเป็นผงอ่ะมันจะ ผมไม่แน่ใจว่าปลา พอหวังปลานิลมากปลานิลดันไม่กินซะอีกนะฮะ ไปเจอแต่ปลาตะเพียน เดี๋ยวลองรอบนี้ลองแบบเอาให้ ไม่ละเอียดมากนะครับ ใส่หัวเชื้อไปเยอะอยู่ คนเหยื่อให้มันหมาดนะให้เหนียวหมาดๆนี่ครับ มันหมูหมักน้ำแดงนะครับแล้วก็ เม็ดโฟม มีกุ้งสด ที่เหลือจากไปตกปลามาหลายวันเลยนะน่าจะเสียแล้วแต่ผมก็จะตกนะครับเอาตก เสียดายครับ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันครับนะครับผม ไปครับ เหยื่อลงน้ำ 9:13 น.นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ลงเบ็ดครบเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ลงเบ็ด5คันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดที่ผมตีนะฮะเผื่อนาๆท่านใดจะตาม <laughs> ปลาขึ้นดีครับวันนี้แต่น่าจะกินเบ็ดช้าเพราะว่าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนปล่อยๆลงมาผมตีไปตรงนี้ครับ เกือบจะถึงฝั่งห่างฝั่งประมาณ5เมตรนะฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงฝั่งนี้ครับ เกือบถึงฝั่งเหมือนกัน ห่างประมาณ5เมตรนะฮะ ให้ห่างฝั่งประมาณ5เมตร กะระยะจากสายตานะครับ จะหมานไหมนะฮะเดี๋ยวไปนั่งรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับนะครับ ติดแล้วนะครับ ผู้ชมครับเห็นไหมฮะนะครับติดแล้ว1คัน แต่ผมจะดูว่าชัวร์ไหมนะฮะไม่รู้ปลาอะไรดึงครับ ติดหรือว่าแค่เข้ามากระตุกเหยื่อ ดึงจังๆเลยครับสักทีนึงนะฮะ ดึงอีกทีนึงครับ เดี๋ยวดูนะฮะดูนะฮะ สงสัยจะเป็นตะเพียนครับถ้าดึงแบบนี้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเอาขึ้นเลยเนาะ
ตื่นแต่เช้าออกไปลองดู กางเต็นท์เก็บของแล้วเดินทางแดดอ่อนเย็น
อยู่ไหม
ลมพัดโชยป่าชีวิตมีฝันให้เป็นจริง
ดูไซส์ก่อนครับ เหมือนที่คาดไว้เลยนะฮะ อาการดึงของปลาตะเพียน เขาจะมีเอกลักษณ์ <laughs> โอเคครับ มาแต้มแรกครับผม เดี๋ยวไปดูแต้มต่อ แย่แล้วครับนะ ปลากินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เดี๋ยว เบ็ดมันพันกันนะครับ อ๋อเบ็ด
แค่ลมกังวานของ
ไซส์สวยด้วยครับ ตัวใหญ่ นะครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ถือว่า ไซส์สวยนะครับ น่าจะติดนานแล้วแต่เขา วันนี้ผมใช้เบ็ดแข็งเลยดูไม่ออกเลยครับ มาแล้วครับ สองคันเลยนะฮะ คันนี้ก็กิน คันนี้ก็กินครับ สองคันพร้อมกันเลยครับนั่นนะ เบ็ดยังลงไม่หมดเลย โอ้ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ ดึงแรงแล้วก็ มีน้ำหนักครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ โอ้ยี่สกครับนวลจันทร์ไม่ใช่ ตะเพียนใหญ่ครับโอ้โหตัวนี้ ดูครับ อุ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนั้นก็ติดอยู่นะฮะโอ้ตัวนี้ไซส์แบบอลังมากครับนานะครับ ดูครับนานะครับโอ้โห ไซส์ตะเพียนนี้คือสุดจริงๆสวยครับสวย โอ้ น่าจะไซส์ใหญ่ครับนะ มีน้ำหนักครับ ขาได้อยู่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้ตัวนี้ โอ้โห นะดูตัวนี้ก่อน โอ้ ไซส์อุ้ย ไซส์นี้ เขาเรียกว่า ดูให้ดูใกล้ๆ โอ้โห ของบางปลาครับ เดี๋ยวปักพิกัดหมายให้นะครับ วันนี้ปลา รู้สึกว่าจะหนีปลาตะเพียนไม่ได้นะครับ และตะเพียนมาแต่ละตัวก็คือไซส์สวยครับไซส์เริ่มต้นตั้งแต่3 นิ้ว จนถึง4 นิ้วเลย ตะเพียนไซส์สวยครับ หมายนี้ รู้สึกว่าจะกิน มันหมูนะครับ กุ้งก็ไม่กิน เม็ดโฟมก็ไม่กิน รู้สึกว่าจะกินมันหมูดีกว่าเม็ดโฟม กับกุ้งนะฮะ ถ้ามาหมายบางปลานะฮะ หมายคลองบางปลาก็แนะนำให้ ใช้มันหมูหมักน้ำแดงหรือว่าเป็นมันหมูลองมาลงดูครับไม่เหงาครับ ตีเบ็ดลงไปประมาณ 2-3 นาทีหรือ5 นาทีก็ มีปลาเริ่มกินแล้ว ก็ถือว่าโอครับเดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้ให้นะนะครับผมเผื่อมีใครอยากมาครับผม พาชมบรรยากาศหมายนะครับ หมายดีครับ เห็นไหมครับที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ ขับมาก็ชิดซ้ายจอดได้เลยหรือว่าถ้ามาจากทาง สุวรรณภูมิสายเก่าก็วิ่งมาไม่ไกลครับ ถนนใหญ่จะ ออกไปนี่ประมาณ ไม่ถึงกิโลครับเห็นไหมครับยังมีรถเรายังมองเห็นรถยนต์วิ่งอยู่เลยรถใหญ่วิ่งอยู่ถนนใหญ่นะครับ ถนนสุขุมวิทไม่ไกลครับ สุขุมวิทสายเก่านะครับออกมาจากคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิพอเลี้ยวเข้ามานิดนึงก็ วิ่งเลยมาก็จะเห็นบรรยากาศตรงนี้นะครับหมายสวยครับ ไม่มีผักตบชวากวนนะครับ ปลาก็ไซส์สวยครับผม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ครับผู้ชมครับอยู่ครับอยู่ครับลงแล้ว อะไรวะ ว้าวอีกแล้ว จะได้ครับปลานิลยังไม่เข้าเลยครับมัน มาสองได้หนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บนึงให้มันติดก่อน ถ่ายเลยถ่ายเลย มาแล้วครับ อยู่ไหม
ปลาที่สุดในโลก แค่ได้นั่งริมน้ำก็สุขอย่างครบปลาจะกินเหยื่อหรือมาก็ไม่รู้ ใจฉันรู้ว่าอยู่ตรงนี้
ดูไซส์ครับนะฮะ โอ้โห ดูครับ ดูตะเพียน ยอมรับเลยครับตะเพียน คลองบางปลานี่คือ มือกำแทบไม่มิดครับไซส์แบบโอ้โห ปลาส้มทอดตามตลาดนะครับโอ้โห ใหญ่มากครับผู้ชม ถือว่าโอเคครับ ใหญ่ครับ โอ้ยตะเพียนไซส์ปลาส้มหมดเลยครับ อุ้ย คันนี้ก็กินอีก เอาแล้วสองคันพร้อมกัน ปลานิลตัวแรก โอ้ปลานิลตัวแรกมาแล้ว โอ้โหดูไซส์สวยสวยมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามันดึงอีก อีกแล้ว คันแรกดึงแล้วผู้ชม แต่ผมยังไม่เอาขึ้นนะฮะให้มันดึงจังๆหน่อยครับน่าจะเป็นตะเพียนครับถ้าดึงอาการนี้ มาแล้วครับ ไซส์สวยมากเลยครับ ไซส์เท่าๆกันหมดเลยครับ
ก้าวเท้าขึ้นไปแต่ไม่รู้ปลายทางคือไหน เส้นทางในฝันจะไม่เคยมารอไหม แต่ว่าจะไปต่อไป แม้จะมีรอยยิ้มและน้ำตา กระเป๋าใบนี้มันไม่ใส่รองเท้าที่กลัวแค่ใส่ความฝันและความกล้าที่จะประลอง
ไหนไหนล่ะพี่
เดินไปตามทางกับลมหายใจที่ร้องโลกนี้กว้างใหญ่เกินกว่าเราจะลองแค่ใจเดียวเข้าไปในโลกกว้างไปตามใจฝัน ที่กู แค่ใส่ความฝันและความกล้าที่จะประลอง เดินไปตามทางกับลมหายใจที่ร้องโลกนี้กว้างใหญ่เกินกว่าเราจะลองแค่ใจเดียว เที่ยวไปในโลกกว้างไปตามใจฝัน ดวงดาวนำทางฉันไปผ่านทุกคนแห่ง เจอเรื่องราวที่ยังคงฝันไม่ว่าแสงหรือเงายังไงก็จะไป
น่าจะมีไซส์ครับผู้ชม
กับผ่านภูเขาทะเลที่คลื่นมันแรงกล้าเหนื่อยแค่ไหนเรายังชมดอกไม้บาน ดอกไม้ในใจที่เป็นบานทุกคืนวันสานต่อความฝันแม้หนทางจะอันตรายกลับมา มองเส้นทางที่เราผ่านมา แต่ละก้าวมีความหมายรู้สึกได้
ดูไซส์ปลาตะเพียน
ทุกอย่างที่ทำคือการสร้างอนาคตใหม่
ไซส์สวยมากครับ
ทุกที่ที่ไปคือจุดหมายไม่ไกลจากใจ เที่ยวไปในโลกกว้างไปตามใจฝัน ฉันไปผ่านทุกคนแห่ง
ใหญ่ใหญ่
จะไปพบเจอเรื่องราวที่ยังคงฝันไม่ว่าแสงหรือเงายังไงก็จะไป
แน่เลย แน่เลย ตะเพียนใหญ่
เที่ยวไปในโลกกว้างไปตามใจ
ว้าย
ฝัน
หลุด
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
นำทางฉันไปผ่านทุกคนแห่ง
ตัวใหญ่มากผู้ชม หลุดอีกแล้ว โอ้โห ยอมรับครับปลาหมายนี้ไซส์สวยมาก เมื่อกี้หลุดครับ <laughs> เสียดาย ถึงฝั่งแล้วกำลังจะยกแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น หน้าผาสูงๆนะครับมันชัน พอมันชันเสร็จปุ๊บพอยกปลามันดิ้นก็เลย หลุดเลยตัวใหญ่นะครับ น่าจะมีไซส์ประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือครับเมื่อกี้ ถ้าใหญ่มากๆไม่กล้ายกแล้วครับต่อไปคงต้องตักนะฮะ โอ้หมายนี้ปลาสวยครับนะครับ
ปลาทู
ปลาทูครับปลาทูสองตัว ครับผมก็ ตกตั้งแต่9โมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง หมดเวลาไปแล้วนะฮะ เราต้องเดินทางกลับแล้ว เหยื่อหมดพอดีครับ เหยื่อใช้ไป2ถุงเหลืออยู่ถุงหนึ่งก็ ถือว่าโอเคครับ เหยื่อที่ปรุงมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ตะเพียนไซส์โบโบ้นะครับสวยๆ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผม ไป ตะเพียนไซส์สวยมากครับ ก็ หลุดไปประมาณ3ตัวมีแต่ไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆครับ ก็วันนี้ตะเพียนไซส์คล้ายๆกันหมดเลย ปลานิลตัวหนึ่งสวยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า วันนี้ผมกับแม่บ้านก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ